บันทึกการเทรดนะครับนักลงทุนครับประจำวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบันทึกของเมื่อคืนนี้แหละครับ ทุกท่านที่ผมจะนำมาเล่าสรุปให้นักลงทุนฟังนะฮะว่าการเป็น full time trader ของผมนั้นในแต่ละวันเราเจออะไรบ้าง อย่างเมื่อวานนี้เนี่ย ตอนที่ผมเจอปัญหาแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมานิดนึงครับ จากการใช้ตัวของ อี เอ ในการเทรดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังมีบางพอร์ตที่สามารถทำกำไรได้ แล้วก็บางพอร์ตที่ยังไม่สามารถทำกำไรได้ ผมได้ตัดสินใจนะครับในการปิดระบบเทรดทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้มีการเข้าออเดอร์แบบน้อยมากๆ ผมพบเจอข้อเสียบางอย่าง บางอย่างก็คือว่ากลยุทธ์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอส เอ็ม ซี ใน Time Frame แบบเล็กๆเนี่ย เขาจะมีอัตราในการขาดทุนสูงมาก ถ้าช่วงนั้นกราฟ sideway แต่ถ้าเกิดว่ากราฟได้มีการเลือกทางเนี่ยนะครับ อย่างนี้เป็นเทรนขึ้นชัดเจนแบบนี้ ตัวนี้โอกาสในการทำกำไรเนี่ยมันจะสูงมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อวานเนี่ยต้องขอสรุปเลยว่าผมขาดทุนมากกว่าได้กำไรนะครับ โดยเฉพาะพอร์ตใน time frame เล็กๆครับ หลังจากนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลย ได้ได้ข้อสรุปแบบนี้ครับนักลงทุนว่า เดี๋ยว เรา คงจะไม่จำเป็นต้องใช้หลาย time frame ในการเทรดแล้ว แต่เราจะทำการรวมเงินเข้ามาอยู่ในพอร์ตพอร์ตเดียวเลยของในทุกๆโบรกเกอร์และก็เลือก time frame ในการเทรดสัก time frame ใด time frame หนึ่ง เมื่อวานนี้หลังจากที่ผมเริ่มขาดทุนแล้วนะครับนักลงทุนผมก็ได้ทำการ optimize optimize นี่หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันคือการให้ระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณหาค่าตัวแปรให้ผมหน่อยว่าตัวแปรตัวไหนที่จะสามารถใช้กับการตั้งค่า อี เอ แล้วมันน่าจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันน่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ ก็นั่งคิดวนไปเวียนมาครับนักลงทุนครับ ใช้เวลาแบบว่าหลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะได้ตัวแปรมาที่ถ้าเราตั้งค่าตามพวกนี้นะ มันจะสามารถทำกำไรให้กับคุณได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับจากประสบการณ์คือมันจะไม่ได้เป็นไปตามนี้หรอกนักลงทุน พวกนี้เนี่ยมันก็จะได้เพียงแค่แนวโน้ม เพราะว่าผมทำการ backtest ย้อนหลังเนี่ยใช้เวลาแค่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบันเอง ถามว่าทำไมถึงไม่ทำการให้เขาวิเคราะห์ย้อนหลังไปเป็น สิบ ปีละคุณ เพราะว่าตลาดของเรามันเปลี่ยน cycle ครับ ตลาดของเราเริ่มมีการเปลี่ยน cycle ตั้งแต่ช่วงหลังยุคโควิด สิบเก้า ธนาคารกลางเข้ามาใช้นโยบายการเงินแบบ easing policy นะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนมากำหนดกรอบในการ backtest ตั้งแต่ช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเท่านั้นเอง อันนี้คือตัวหลักๆของผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะลองปรับลดให้เหลือ time frame เดียว แล้วคุณจะเลือก time frame ไหนครับ ผมคิดว่าต้องไม่ใกล้และไม่ไกลเกินไป เอาเป็น time frame สิบห้า นาที ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น time frame สิบห้า นาทีครับ Time frame หนึ่งนาทีเป็น time frame ที่เล็กเกินไปมีสัญญาณหลอกสูงมาก เพราะได้รับประสบการณ์มาแล้วจากการใช้ อี เอ ทดสอบใน time frame หนึ่งนาที พบว่าจำนวนเงินทุนที่เคยมีมันลดลงทุกวันเลยครับ หลังจากนั้นมาดู time frame ห้า นาทีครับนักลงทุนครับเมื่อเรามาใช้กับ time frame ห้า นาที พบว่าตัวของ อี เอ นั้นก็พอทำกำไรได้บ้างนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวเงินทุนผมมันไม่ลดลง แล้วมันก็ยังมีกำไรเหลือในพอร์ตอยู่บ้าง แต่มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะเวลาเราตีเทรนแล้วนะครับใน time frame ห้า นาทีกับ หนึ่ง นาทีเนี่ยมันยังค่อนข้างใกล้กันมาก อุ้ยขออภัย อันนี้ time frame สิบห้า นาทีครับ ถ้าเป็นตัว time frame ห้า นาทีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมีของ Broker Interstellar ซึ่งขาดทุนเหมือนกัน ดังนั้น time frame หนึ่ง นาทีกับ ห้า นาทีเนี่ยเราเลยมองว่าเล็กเกินไป เอาไว้ใช้ดูเรื่องของพละกำลังกราฟจะดีกว่า ทีนี้ก็จะมาดูกันที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงครับ เพราะว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าออเดอร์เลยนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เทรดเลยครับ time frame สี่ ชั่วโมงนี่ยิ่งแล้วเลย กราฟช่วงไหน sideway คุณไม่มีเงินกินขนมแน่ๆ เพราะว่าสัญญาณไม่มากราฟ sideway คุณจะไม่ได้เทรดเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เลยมานั่งลองคิดว่า หนึ่ง กับ ห้า เนี่ยน้อยเกินไป หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมง ถ้าช่วงไหนกราฟ sideway วันนั้นคุณไม่ได้เทรดแน่ๆ คุณจะขาดสภาพคล่องในการเป็น day trader ก็จะเหลือ เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม สามสิบ ครับ แต่ทีนี้ความต้องการของผมเนี่ยคือการที่เราจะมีกระแสเงินสดในทุกๆวัน คือระบบการแก้ไม้หรือว่าการหากำไรกลับมาคืนพอร์ตในการขาดทุนเนี่ยเรามีอยู่แล้วในตัว อี เอ ของเรา ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะขอทดลองที่ เอ็ม สิบห้า ดูก่อนใน time frame เดียวเลยหลังจากนี้เวลาที่จะเทรดกับในทุกๆโบรกเกอร์ และเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวจะเริ่ม run ตั้งแต่วันพฤหัสนี้เลย วันศุกร์ติดตามผล แล้วก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์หน้าในสัปดาห์ถัดไปก็จะติดตามผลใน time frame สิบห้า นาทีอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวมาคอยดูนะครับนักลงทุนว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็อัปเดตประมาณเท่านี้แล้วกันครับ ให้นักลงทุนได้ดูนะฮะ สรุปก็คือว่าจากบันทึกการเทรดมาประมาณ สอง สัปดาห์นี้นะครับ และเป้าหมายที่ผมได้ทำการร่างเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำกำไรให้ได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายระยะสั้นก่อนเลยเดือนแรก คือเดือนนี้เลยนะครับ เอาพันเหรียญก่อนสำเร็จไหมคุณฮะมีแนวโน้มไหมยังไม่สำเร็จนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด แล้วนะฮะ ยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าโดยภาพรวมเดี๋ยวผมต้องอัปเดตตัวเลขเงินทุนในพอร์ตด้วยนะครับ แต่ละพอร์ต ซึ่งมันน่าจะลดลงจากเมื่อวานนี้ ถือว่ายังไม่สำเร็จ แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมนี่คือ reality ติดตามกันต่อไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ ถ้าเดือนแรกได้ หนึ่งพัน เดือนต่อไปค่อยทำการขยายพอร์ต เอากำไรไปต่อจากกำไรอีกทีหนึ่งครับทุกท่าน โอเคนะครับ พี่สาครบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะมาไลฟ์ตอนกลางคืนครับ คาดว่าน่าจะประมาณช่วงหลังเดือนกันยายนครับพี่สาคร ช่วงนี้ผมขอเวลาจัดการสร้าง passive income ให้กับตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวพออะไรมันเริ่มนิ่งๆแล้วเราจะกลับไปไลฟ์สดครับ สาเหตุที่ต้องเร่งรีบทำในช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวน้องกำลังจะคลอดพอดีนะครับ <laughs> เด็กน้อยมาเกิดซะละนะฮะ เด็กผู้ชายด้วยนะครับ เดี๋ยวมีกำหนดคลอดน่าจะเดือนเดือนกันยายนครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมกำลังทำงานแข่งกับเวลาอยู่ เวลาอะไรครับ คิดว่าถ้าหลังจากเด็กน้อยคลอดมาแล้วนะครับ คงไม่ค่อยมีเวลามานั่งเทรดเองแล้วนักทุน ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องรีบทำในตอนนี้ก็คือ คุณจะทำยังไงก็ได้ครับ ให้ตัวระบบ อี เอ เนี่ยมันสำเร็จให้ได้ ก่อนเดือนกันยายน ดังนั้นตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้นเองครับ ก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ทุกฟังต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับนักทุนครับผมคงต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนจากใจจริงๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนักทุนคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> นะครับขอบพระคุณทุกคนครับที่เข้ามาฟังไลฟ์สดของเรา ขอให้นักทุนนะครับพบเจอกับสิ่งที่ดีนะครับในวันนี้สวัสดีครับ จากลากันไปนะครับด้วยคลิปวิดีโอการทำบัญชีพิเศษของลูกค้า Broker เอ็กซ์ เอ็ม นะครับนักทุนตอนนี้เขามีกิจกรรมที่เพิ่ม rebate ทองคำให้กับนักทุนได้สูงสุดนะครับสิบห้าเหรียญสิบหกเหรียญต่อหลอตเลยนะใครอยากจะดูรายละเอียดก็เข้าไปใน ไลน์ Official ของผมครับหัวข้อกิจกรรมของโบรกเกอร์ได้เช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ เอ็กซ์ เอ็ม ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ เอ็กซ์ เอ็ม นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ เอ็ม สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ เอ็กซ์ เอ็ม นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนั่นจุดเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักลงทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก เจ็ด เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงิน เจ็ด เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณ สาม เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน